ถ้ายังไม่รู้จะกดติดตามพวกเรายังไง สามารถกดติดตามตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้าน กาแฟชายทุ่งนะครับ ทางเข้า เรามาชมกัน ทางเข้าหน้าร้านจะต้องถอดรองเท้านะครับเราจะเตรียมถอดรองเท้าก่อน ทางเข้าหน้าร้านกันนะครับ อืม ลองหน่อยนี่มาริโออยู่ที่ไหนครับ เราอยู่บ้าน ชา บ้านชายทุ่งกาแฟ ครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ อ่าเอาเลยครับ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ช่อง Family Tips ตามสโลแกนของเรา
วันนี้เราอยู่ร้านบ้านชายทุ่งกาแฟครับผม นี่บ้านชายทุ่งกาแฟ อืม นี่เข้าหน้าร้านปึ๊บ นี่ก่อนเข้าเราก็ต้องมา ลงทะเบียนรหัสผ่านก่อนนะครับจองคิว นะครับ
อาใช้ข้างใน
บรรยากาศภายในบ้านไร่ชายทุ่งนะครับ นี่ พื้นที่สวยด้านหลังให้เลือกชมนั่ง ชมนกชมไม้นะครับนี่ นี่มีระเบียงให้นั่งด้วย นั่งกินลมชม กาแฟ นี่นะครับ นี่พื้นที่กว้างขวาง
ว้าวก็สวย
โคตรสวยเลยไหมครับ บ้านชายทุ่งกาแฟนะครับนี่มีบรรยากาศที่สมเด็จพระเทพมาด้วยนะครับ นี่ นี่ เทพของเรา น่ารั นี่ อืม ส่วนด้านนี้จะเป็นบรรยากาศด้านข้างนะครับ ของบ้านชายทุ่งนี่ เรามาเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ ได้โกโก้สำหรับเด็กแล้วมาแล้วนะครับ นี่ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศในร้านเลย เพราะว่าคนเยอะนะครับ กลัวการถ่ายของเราไปรบกวนเขา นี่รสชาติเป็นไงบ้างครับ โกโก้ สำหรับเด็ก อืม
ห้องน้ำก่อน
เป็นไง
ข้างในมันเย็นละเช้าวันนี้ไปทิ้งขยะพูด
นี่มอคค่านะครับ ราคาแก้วเพียงห้าสิบบาท ถูกมากเลยครับ โอ้
เดี๋ยวจะส่ง
หนึ่ง สอง สาม
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไร อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family Tips รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ